ไอ้ดัง เขาคอกบ่ คอกใหม่ ทำคอกใหม่ให้วันนี้อะ โอ้ร้อนมาก ดีใจไหม จะได้คอกใหม่ ดีใจไหม จะได้คอกใหม่ อ่ะนอนคอกใหม่แล้วนี่ ฟ้าออกลูกมา ท้องโยนนะฮะ ท้องโยนแล้วลูกเสือใกล้ออกแล้วลูก ออกแล้ว บรรยากาศยามแลงนะ ฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว ครึ้มฝนครึ้ม